เต็มเลยน้ำมาแห้งขนาดเลย คุณนะ เอ้ย เต็ม หลายคัก มากระยางน้ำดีดีเลยพุ่นน่ะไปใส่กับไปน้ำ ไปป่ะ นั่งเว้นลงเล่นน้ำแล้ว พี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำแน่พุ่นน่ะ น้ำยังมันสิหลายคักแท้ เขากำลังงามแต่ว่า น้ำมาอีกแหละ ดีแต่คำอยู่นี่อ่อนซ่อนน้ำ เอ้ย เดี๋ยวจังหน่อยสิมาเล่นน้ำ เขากำลังงามแต่ว่า น้ำมาอีกแหละ ดีแต่เขาแล้วน้ำดีดีค่ะ ไปป่ะ นั่งเว้นลงเล่นน้ำเร็วเร็ว ลงเล่นน้ำเร็วเอา ไปเร็ว ลงเล่นน้ำแม่จะถ่ายเอาเร็ว ไปไปไปจะลงเล่นน้ำ คุณนะ เอ้ย เต็ม ลงเล่นน้ำไปเบิ่งเนี่ย มันเป็นทางรถ เห็นบ่ แล้วน้ำดีดีค่ะ ไปป่ะ นั่งเว้นลงเล่นน้ำแล้วเต็มเลยน้ำมาแห้งขนาดเลย น้ำไหลแห้งๆนะพี่น้องนะน่ะน่ะ มันเป็นทางรถ ตรงนี้ดำไม่บ่เห็นเลยเพิ่น แต่บ่มีเปียงสิลงเล่น พุ่นนะ เอ้ย เต็ม มันเป็นทางรถ มันเป็นทางรถ มากระยางน้ำดีดีเลยพุ่นน่ะไปใส่กับไปน้ำไปเร็ว ลงเล่นน้ำเร็วเอา ไปเร็ว ลงเล่นน้ำแม่จะถ่ายเอาเร็ว ไปไปไปจะลงเล่นน้ำ น้ำไหลแห้งๆนะพี่น้องนะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ หลายคัก พี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำแน่พุ่นน่ะ น้ำยังมันสิหลายคักแท้ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเบิ่งน้ำแน่พุ่นน่ะ น้ำยังมันสิหลายคักแท้ พุ่นน่ะ เอ้ย เต็ม น้ำไหลแห้งๆนะพี่น้องนะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ น้ำไหลแห้งๆนะพี่น้องนะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ไปเร็ว ลงเล่นน้ำเร็วเอา ไปเร็ว ลงเล่นน้ำแม่จะถ่ายเอาเร็ว ไปไปไปจะลงเล่นน้ำ ไปเร็ว ลงเล่นน้ำเร็วเอา ไปเร็ว ลงเล่นน้ำแม่จะถ่ายเอาเร็ว ไปไปไปจะลงเล่นน้ำ หลายคัก มันเป็นทางรถ เห็นบ่ เขากำลังงาม แต่ว่า น้ำมาอีกแหละ ดีแต่เขาแล้วน้ำดีดีค่ะ มันเป็นทางรถ เห็นบ่ อยู่นี่อ่อนซ่อนน้ำ เอ้ย เดี๋ยวจังหน่อยสิมาเล่นน้ำ น้ำไหลแห้งๆนะพี่น้องนะน่ะน่ะ ไปค่ะ นั่งเว้นลงเล่นน้ำแล้ว น้ำไหลแห้งๆนะพี่น้องนะน่ะน่ะ ฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ เขาเป็นทางไปเลยค่ะ มันเป็นทางรถ เห็นบ่ ตรงนี้ดำไม่บ่เห็นเลยพุ่น แต่บ่มีเปียงสิลงเล่น ลงเล่นน้ำไปเบิ่งแหน่เต็มเลยน้ำมาแห้งขนาดเลย สูงแน่หน่อย เป็นทางเลยเนี่ย ตอนที่ต้นทางหน้าข่อยพูน เป็นทางยาวอาดลาดไปเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอ้ย เต็ม หมากระยางน้ำดีดีเลยพุ่นน่ะไปใส่กับไปน้ำผู้คุ้มกันผู้คุ้มกัน สูงแน่หน่อย เป็นทางเลยเนี่ย ตอนที่ต้นทางหน้าข่อยพูน เป็นทางยาวอาดลาดไปเลยพุ่นน่ะ ไปเร็ว ลงเล่นน้ำเร็วเอา ไปเร็ว ลงเล่นน้ำแม่จะถ่ายเอาเร็ว ไปไปไปจะลงเล่นน้ำ